ปัญหาเด็กถูกทอดทิ้งโดยเฉพาะในที่สาธารณะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะเมื่องบประมาณจัดสรรจากภาครัฐไม่ค่อยเพียงพอ อีกด้านหนึ่งก็คือการดูแลเด็กอ่อนก็มักจะมีงบประมาณที่ต้องใช้จ่ายมากกว่าการดูแลเด็กโต เพราะฉะนั้นการที่จะได้รับแรงสนับสนุนจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการให้เงินทุน เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากค่ะ แต่อย่างน้อยก็มี การที่ได้รับการช่วยเหลือจากอาสาสมัครจากภายนอกนะคะ กลุ่มคนที่มีจิตอาสาได้เข้าไปแบ่งเบาภาระของพี่ๆที่สถานสงเคราะห์ก็ช่วยได้มากทีเดียวค่ะ ติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะ คุณดวงดาวคะ
ค่ะนอกจากบุคลากรจะไม่เพียงพอกับจำนวนเด็กถูกทอดทิ้งที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ งบประมาณที่รัฐจัดสรรให้ก็ถือว่ายังน้อยมากค่ะ เพราะว่างบค่อนข้างที่จะพอดีและจำกัดขณะที่ภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนนะคะที่มีเฉพาะเด็กเล็กค่ะ เพราะว่าช่วงวัยนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการดูแลเด็กโต การได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกจึงเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยเติมเต็มปัจจัยในชีวิตประจำวันให้กับเด็กๆ รวมถึงการมีจิตอาสาหรือว่าอาสาสมัครเข้ามาช่วยดูแลเด็กๆ ก็ยิ่งช่วยแบ่งเบาภาระของพี่เลี้ยงไปได้มากทีเดียวค่ะ
อาหารขนมและนม3มื้อเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่สถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทจัดสรรให้กับเด็กๆในแต่ละวัน โดยจะแบ่งช่วงอายุในการดูแล คือตั้งแต่0ถึง3ขวบ เพราะต่างเป็นวัยที่ต้องอาศัยพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ใช้พลังเยอะค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ซุกซน ชอบวิ่ง ชอบปีนป่าย อารมณ์ก็รุนแรง นะคะ เราก็ต้อง ลงลึกถึงโภชนาการอย่างเช่น นมให้เหมาะสมกับวัยของเขา อย่างวัยของพี่นี่นมก็3 มื้อ นะคะ3 มื้อ 4 มื้อนะคะ แล้วก็ให้คนละ8 ออน ถ้าเป็นกล่องนมกล่องก็เป็น180 มิลขึ้นไปถึง250นะคะ มีนม มีขนม ขนมนี่ก็จำเป็นต้องเลือกเหมือนกันนะคะ ขนมที่เหมาะสมกับเด็ก คือไม่ใช่ขนมกรุบกรอบ แต่เราก็ให้บ้างกรุบกรอบนานๆที เป็นการที่ให้รู้จักรสชาติที่แตกต่าง แล้วก็ให้เรียนรู้ของที่สังคมเขามีกัน แต่เราก็ไม่นิยมส่งเสริมให้ทานตลอดนะคะ ทีนี้อาหาร อย่างข้าวสวยเราก็ต้องให้3 มื้อเลยนะคะ
นอกจากอาหารที่ต้องได้ตามหลักโภชนาการ เด็กในวัยนี้ยังต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูป เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับพี่เลี้ยงมากนัก แม้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้จะมีความจำเป็น แต่นี่กลับเป็นส่วนเกินเมื่อเทียบกับงบประมาณที่รัฐจัดให้
พอดีค่ะคือพอดี เราต้องจัดสรรให้ตรงงบประมาณ แต่เราก็คือให้เด็กได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่างวัยของพี่นี่พี่ก็จะมุ่งไปทางด้านการช่วยเหลือตัวเอง ด้านการ มีระเบียบ ทีนี้การช่วยเหลือตัวเองเราก็ต้องมีกิจกรรมเข้ามาแทนเข้ามาช่วยก็คือต้องมีของเล่น ต้องมีสื่อใช่ไหมคะอย่างเด็กอ่อนแรกเกิดเนี่ยเขาก็จะมีนมผงยารักษาโรค ซึ่งเขาอ่อนแอเป็นป่วยบ่อย มีไข้บ่อย แล้วก็มีแพมเพิร์สผ้าอ้อมเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเสื้อผ้านะคะ แต่ละวัยมันก็จะมีความ สำคัญไปเรื่อยๆ แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ
ไม่เพียงปัจจัยขั้นพื้นฐานที่อาจต้องการมากกว่าเด็กวัยอื่น ความต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้บุคลากรที่มีอย่างจำกัด ต้องรับบทบาทมากกว่าการเป็นพี่เลี้ยง สวนี นิ่มปานพยุงวงศ์ ThaiPBS รายงาน
เมื่อดูจากความต้องการพื้นฐานของเด็กเล็ก1คนที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พี่เลี้ยงจึงต้องให้การดูแลมากกว่าเด็กโตนะคะ และหากเปรียบเทียบกับสัดส่วนบุคลากรที่ดูแลเด็กเล็ก กับจำนวนเด็กที่ถูกส่งเข้ามาในสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ก็จะพบว่ามีไม่เพียงพอค่ะ แม้จะมีบุคลากรไม่เพียงพอในการรองรับเด็กๆ แต่ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทก็บอกว่าไม่สามารถที่จะปฏิเสธการดูแลเด็กๆ ที่จะเข้ามาอยู่ใหม่ได้นะคะ เพราะว่าบ้านพักเด็กอ่อนมีเพียง 8 แห่งเท่านั้น เพื่อช่วยลดภาระงบประมาณและบุคลากร การดูแลจึงต้องเริ่มจากการคัดกรองเด็ก เพื่อแยกเด็กตามช่วงอายุค่ะ จะได้จัดการดูแลที่เหมาะสม รวมถึงแยกเด็กที่ติดเชื้อ HIV ออกจากเด็กปกติ เพื่อให้ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยแต่แม้จะใช้วิธีนี้นะคะ แต่พี่เลี้ยง1คนก็ยังต้องดูแลเด็กถึง 10 คนอยู่ดีค่ะ
ถ้าสมมติเป็นสถานสงเคราะห์เด็กโตเนี่ยเด็กมีพัฒนาการไปแล้วของเขาคือดูแลเรื่องการศึกษา เรื่องพฤติกรรมไม่ให้เกไม่ให้อะไรนะคะแต่ว่าตรงเด็กอ่อนเนี่ยมันเหมือนต้นทุนชีวิตเขาเลยแหละเข้ามาเนี่ยบางทีโดนทิ้งมาในถุงกระดาษบางคนมาเกือบหมดลมหายใจ บางคนรู้ว่าลูกมีอาการทางสมองก็ทิ้งอย่างเงี้ยเพราะนั้นมาถึงปุ๊บเนี่ยพัฒนาการด้อยกว่าเด็กบ้านแล้วเราต้องมาทำยังไงให้พัฒนาการเขาเป็นไปตามวัย เพราะว่าช่วงแรกเกิดถึง2 ขวบเนี่ยสมองจะพัฒนาเต็มที่เพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาการเขาได้เต็มที่เราต้องมีพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดแต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้1 ต่อ 1
การบริหารจัดการงบประมาณในสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทไม่ได้พึ่งพาเฉพาะงบประมาณที่รัฐจัดให้เท่านั้นนะคะ โชคดีค่ะที่ที่นี่มีงบประมาณจากมูลนิธิบ้านเด็กอ่อนพญาไทคอยให้ความช่วยเหลือในการจัดจ้างพี่เลี้ยงมาดูแลเด็กอีกทางหนึ่ง ขณะที่งบประมาณที่รัฐจัดสรรให้จะคิดตามรายหัวนะคะ ตกคนละ 66 บาทต่อวัน โดยรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างไว้ในเงินจำนวนนี้แล้ว จากตัวเลขนี้ค่ะทำให้เด็กๆในสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนอื่นๆที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกจะได้รับเพียงปัจจัยพื้นฐานที่เด็ก1คนควรได้รับเท่านั้น ส่วนงบประมาณในการจัดจ้างบุคลากรที่ไม่เพียงพอก็ทำให้บ้านเด็กอ่อนหลายแห่งขาดบุคลากรจนกระทบกับศักยภาพในการดูแลเด็กเล็กค่ะ
ค่าอาหารเนี่ยได้วันละ60กว่าบาท นะคะแล้วก็ รวมนมด้วยนะคะ60กว่าบาทเนี่ย ค่าใช้จ่ายปีหนึ่งต่อเด็กต่อหัวเนี่ยก็ประมาณ 20,000 รวมค่าเสื้อผ้ารวมน้ำไฟรวมอะไรหมด ถามว่าพอไหมไม่พอแน่นอน ทุกวันนี้ที่อยู่ได้เนี่ยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทซึ่งเป็นมูลนิธิของ ที่คู่มากับบ้านพญาไทตั้งแต่แรกเลยเป็นคนให้อัตราจ้างลูกจ้างชั่วคราวซึ่งจ้างประมาณ80กว่าอัตรานะคะ ที่มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กแล้วก็เรามีเงินบริจาคนอกงบที่ทุกท่านบริจาคในนามของกรมอีกประมาณ50คนเพราะนั้นเจ้าหน้าที่100กว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยส่วนมากได้มาจากการจ้างจากการบริจาค
นอกจากภาระในการดูแลเด็กเล็กที่ถูกทอดทิ้งในจำนวนที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี ต้องไม่ลืมนะคะว่านี่ย่อมส่งผลให้มีเด็กโตในสถานสงเคราะห์เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย และก็เป็นภาระหนักค่ะที่หน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่ดูแลต้องแบกรับ การดูแลเด็กที่ถูกทอดทิ้งไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าเด็กโตถือเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทางนะคะนักวิชาการแนะว่าสิ่งสำคัญคือการสร้างความตระหนักให้กับสังคมค่ะถึงปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมรวมไปถึงการสร้างฐานของครอบครัวที่เข้มแข็งเพื่อลดจำนวนเด็กถูกทอดทิ้งตั้งแต่ต้นทาง
ขอบคุณมากค่ะคุณดวงดาวคะ